ซีนนะคะกรดแล้วก็กรดกลูตามิกค่ะเอ๊ะสามหรือสี่อ๋อ
อือหือ ค่ะ สาม
ซิสเตอีนหรือซิสทีนเป็นชนิดเดี่ยวกัน
ใช ใช่ค่ะ
ร่างกายนำมาใช้ร่วมกับธาตุซีลีเนียมในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็เอนไซม์อย่างกลูตาไทโอนเพอร์ออกซิเดหรือว่าเพอร์ออกซิเดสนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่
ค่ะ
อ่านนะคะ เพื่อใช้ในการป้องกันอันตรายจาก อนุมูลอิสระต่อเซลล์ต่างๆ ในร่างกายค่ะ มีหลักอยู่ 3 ประการค่ะ
ค่ะ
ประการแรกอะไรเอ่ย
ก็คือ
ดีท็อก
ดีท็อกซ์ค่ะช่วยให้
ค่ะ ดีท็อก
เอนไซม์ต่างๆในร่างกายของเรานั้น
ค่ะ ค่ะ
กำจัดพิษ
อืม
หรือว่าสารแปลกปลอมในร่างกายค่ะ
อ่าใช่
ที่ไม่ละลายในน้ำเช่นพวกโลหะหนักนะคะ
สารระเหย
สาร ระเหยยาฆ่าแมลงแม้แต่บางชนิดที่ ไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า detoxification นะคะแล้วก็สารตัวที่สองค่ะนะคะเวลาหมดแล้วเร่งนิดนึง
อือฮึ ค่ะ antioxidant
ค่ะ ก็คุณสมบัติต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะกระบวนการขับสารพิษเหมือนกันนะคะอาจขาด
ใช่ค่ะ ค่ะ
วิตามินซีและ E อาจจะทำงานไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเข้ามาช่วยนะคะ
ค่ะ
ตัวสุดท้ายค่ะ Immuno Enhance ค่ะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ เอนไซม์หลายชนิดเลย ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมนะคะ
ค่ะ
ซ่อมแซมแล้วก็ DNA สร้างโปรตีน แล้วก็โปรสตาแกลนดินค่ะหรือว่ากรดไขมันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไอตัวโพสตาแกลนดินอีกทีหนึ่ง
นี่คือง่ายๆโปรสตาแกลนดินนี่คือช่วยในคนที่ปวดท้องนะคะเดี๋ยวจะมาคุยกันเบรกหน้าค่ะ
อืมใช่ค่ะ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีสื่อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะ ดูจุดดิฉันนี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดนะคะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 8347 084 099 9347
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะ ช่วงที่ 3 ของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะอุ๊ยวันนี้รู้สึกว่าจะย้ายมากไปหรือเปล่า
อยากสวยค่ะ มากไปเหรอคะ เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อไม่เก่งคือ
อยากสวยค่ะ
ค่ะพอ
อันนี้ยิ่งเยอะยิ่งเยอะกว่าแรก
พอเยอะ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 ดวงตา
วิธีถนอมดวงตาค่ะ
ดิฉันอ่านเป็นวิธี
ถอนดวงตา
ถอนดวงตาดูสิ
ไฟพอไหมไฟพอไหมคะคุณพี่
สายตายังไม่เป็นไรนะ
รู้สึกร้อนทางนี้ร้อน
พอค่ะพออ๋อของคุณเธอเหรอคะสั่งตรงมาค่ะกลัวว่าจะสู้ดิฉันไม่ใช่ขอสปอตไลท์โดยตรง
ขอสปอตไลท์ บัวขาวไม่สู้พี่เจนค่ะ บอกน้องขอสปอตไลท์พี่คนเดียว
เป็นยังไงเป็นยังไงใช้วิธีแรกทำยังไง
อันดับแรกเลยคุณพี่ต้องทานอาหาร
ที่มีประโยชน์ต่อตา
ที่มีประโยชน์ใช่ที่มีลูทีน
ผักบุ้ง
ผักใบเขียว
ผักบุ้งดิฉันชอบกินตั้งแต่เด็ก
ผักบุ้งเขาบอกว่าสมัยก่อนคุณแม่บอกต้องทานผักบุ้งเยอะๆนะคะ จะได้ตาหวาน
ตาหวาน
ฉันกินจนหมดไร่หมดนาแล้วไม่เห็นจะหวานเลย
ได้ไหมได้แต่เปรี้ยวมาแทน
ฉันถอนกินทั้งอะไรไม่เห็นจะหวานเลย
แต่ก็เป็นผลจริงนะคะแต่ไม่ใช่ว่าไปผักลวกแล้วมากินนะมันไม่มีผลนะคะกินผักสดอย่างผักบุ้งอะไรอย่างทุกวันนี้เนี่ย
อืม ใช่
พี่เจนต้องบอกว่า40แล้วตายังมองเห็นไหมปกติยกเว้นง่วงนอนค่ะระยะนี้มองไม่เห็นแล้วง่วงมาก
ค่ะ เพราะอะไรคะเพราะว่า
<laughs> อยากนอน
ผักที่มีผักใบเขียวเนี่ย เขามีสารอาหารจำพวกลูทีน
ครูทีนหรือว่า
กลูทีนค่ะ หรือลูทีนใช่
ลูที น
ซีเซทีนค่ะ สามารถช่วยป้องกันโรคประสาทตาเสื่อมได้ค่ะคุณพี่
ค่ะ
หรืออาหารประเภทเบอร์รี่ หรือสีน้ำเงินหรือสีม่วง อย่างเช่น พวกเบอร์รี่ หรือว่าบลูเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ก็คนไหนที่ตาแอ
อืม
งแหมอะไรแล้วเนี่ยภาษาอะไรมาใช่เลย <laughs> ทองแดงคนไหนที่ตาแห้ง <laughs> ตาแห้งนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่มันจะมีสองอย่างก็คือคนไหนที่ตาแห้งมากๆก็คนขับรถ
ใช่แอร์เป่าตา
อันนี้เราต้องใช้แอร์เป่าตาแล้วก็ใช้สายตาเพ่งตลอดเวลา
อืม ใช่
แนะนำนะคะคุณหมอแนะนำให้ใช้ยาน้ำตาเทียมหล่อไว้
ใช่หยอด
เพราะว่าป้องกันไม่ให้เราแสบตานะคะ
หรือแม้กระทั่งเราดูใช้โทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊ก
อืม
อ่า เดี๋ยวนี้คนชอบ
ชอบแล้วสิชอบ
ตลอดเวลาแบบว่า
อาคิก
ผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้คุณพี่จะเขินก็เล่นโทรศัพท์จะเครียดก็เล่นโทรศัพท์
เหรอ
จะรอเวลาก็เล่นโทรศัพท์แม้แต่เข้าห้องน้ำก็เล่นโทรศัพท์อ่ะจริงปะ
เหรอติดกลิ่นมาบ้างปะ
ไม่ก็คือจริงๆแล้วจะบอกว่า <coughs> ไลฟ์สไตล์ของคนสมัยนี้คือเปลี่ยนไปต้องดูแล
อยู่กับเทคโนโลยีคุณแม่หลายคนมาบอกดิฉันแหมคุยยังไงดิฉันมีลูกทำยังไงดีลูกติดโทรศัพท์จังเลยเนี่ยทุกวันนี้ติดiPad
อ่าใช่ ค่ะ
ติดทุกอย่าง iPhone มือถือเล่นหมด
คือต้องให้
ทำยังไงดี
เขาเล่นบ้างแต่ว่าต้องจำกัดเวลา ใช่อย่าให้เล่นนานไป
<coughs> เหมือนกับว่ามีกิจกรรมให้เขา
<laughs> อย่าให้เล่นนานไปแต่รู้สึกนั่งอยู่ห้อง <laughs> ทั้งวัน
ลูก แม่นะแม่รู้ดีรู้จริงต้องถามบีมทีวีพูออกไม่เกี่ยว
โฆษณาอีก
<laughs> โฆษณาให้เขาอีก
อ้าว นอกจากหยอดตาแล้วด้วยน้ำตาเทียมแล้วอะไรคะพักตาทุกๆ10 ถึง 15 นาทีอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เรา
ดื่ม
บอกว่าใช้โทรศัพท์
อืม
ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าแม้กระทั่งเราอยู่กับแสงไฟ
อืม อยู่กับแสงเยอะทุกวันนี้
อะไรเยอะๆใช่
<coughs> ก็ดื่มน้ำปริมาณมากๆก็ได้ด้วย
อันนั้นก็มีส่วนช่วยค่ะ
อืม นะคะ แล้วก็
ใช่
<coughs> ปรับแสง
ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์
แม่หลายข้อเลยชนกัน
ไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์เกินวันละ8 ถึง 12 ชั่วโมง
โอ้ตาแย่เลยนะตาแห้งหักเสมหนักนะอย่างนั้น
ใช่ โอ้ยคุณพี่ขนาด <laughs> ใส่แค่ทำอะไรใส่ถ่ายรายการนี่แค่กี่ชั่วโมงเองเรายังแสบเนาะยังแบบตาแห้ง
ก็หลีกเลี่ยงการขยี้ตาเราก็ชอบขยี้กันนะบางทีข่นตามาเราก็ขยี้กันใหญ่หรือว่า
อืม ใช ใช่ค่ะ
แสงหน้าจอคอมพิวเตอร์ปรับให้อยู่ในระดับที่มืดนิดนึงอย่าจ้ามากนักยังไงก็ไม่ขาว
ใช่ ค่ะ <laughs> อะไรคะแคมฟ็อกเหรอคะต้องแบบว่าเปิดแสงให้สว่าง
ก็ดำอย่างนึง จ้ะ ง่ายง่ายที่สุดก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะ
ค่ะสวมแว่นตาด้วยสวมแว่นตากันแดด
ก็ชัดอยู่นะ
อืม ค่ะ
มีการแนะนำให้เลือกแว่นคุณภาพคุณไม่คุณภาพคุณซื้อป่ะ
ไม่แว่นตาเราสำคัญนะเราต้องเลือกแว่นที่มีคุณภาพด้วยไม่ใช่แว่นตลาดนัดแล้วแบบว่ามันก็ไม่กรองแสงไงคุณพี่
ดิฉันก็ไม่รู้นะ150นี่แพงแล้วสำหรับดิฉันนะ จริงๆ
ใส่ได้แบบแฟชั่นได้ค่ะแต่ว่าถ้าให้มากรองแสง
แต่คุณคะให้ไปใส่1,800 2,000แล้วก็ต้องมานั่งกลัวมันแตกกลัวมันหล่นนี่ดิฉันไม่นะในรถดิฉันนี่ใครเอาไปได้เลย150
ระวัง
130 190นี่สูงสุดแล้ว
จะบอกว่าเมื่อก่อนน่ะ เป็นวัยรุ่นใช้ตังค์ไม่คิด
เปลืองไม่คิด
ซื้อโวก19,000แล้วตอนนี้ก็อันตรธานหายไปไหนกัน
ซื้อมาทำอะไร
เสียดายมากเลย
ซื้อมาเสร็จแล้วนั่งมองไม่กล้าใส่นะพวกนี้เป็นโรคจิต
ใส่คาดหัวไม่ได้ใส่ตา
เพื่อความเท่จนไปหลายเดือนนะ
เออคิดไม่ได้คิดไม่ได้ตอนนั้น
มาหาดิฉันคนไหนที่แพงก็19,000ไปหาเขาคนไหน190โทรมา
เออ ไม่ตอนนี้200 199ขาดตัว
<coughs> เขาก็ติดฟิล์มหนาอยู่นะ อยู่ที่ฟิล์มมืดหน่อยนะเห็นไหมเราจะไม่ขายสินค้ากันแล้วเมื่อกี้เราติดอยู่ที่พรอสตาแกนดิน
ก็ได้ ค่ะ พอสตาแกนดินค่ะตัวอยู่ใน B1
มีคุณสมบัติยังไง
อยู่ใน B1 แล้วก็อยู่ในกลูตาไทโอนคุณพี่
นะ โปรตาแกนดินอย่างที่บอกนะคะก็คือคนไหนที่ปวดท้องปวดประจำเดือนเป็นเพราะว่าการไหลเวียนของเลือดไม่เดินไปตามระบบนะคะมี
ค่ะ อือฮึ
ขาดบางช่วงนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ปวดท้องมากหรือว่าคนไหนอาการ
ค่ะ
มีประจำเดือนเนี่ยค่ะจะมีท้องเสียด้วยนั่นคือถือว่ารุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทาน B1 ถ้าทาน
ใช่เราเคยเป็น
B1 ตรงนี้จะช่วยได้นะคะก็คือไม่ให้ปวดท้อง
ใช่
แต่ไม่ใช่ว่า ทาน6 เม็ดแล้วพี่เจนขาไม่เห็นไม่ปวดเลยอย่างนี้โกรธนะ ใครพูดอย่างนี้โกรธนะ
อย่างน้อยก็ต้องแบบว่าครึ่งกล่องถึง1กล่องอยู่ที่ฮอร์โมน ในร่างกายของแต่ละคนด้วย
เครื่องแผงก็ได้นะ
ครึ่งแผงคือครึ่งอ๋อครึ่งแผงใช่ไหมฉันจะบอกครึ่งแผงคือครึ่งกล่อง
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องมี 2แผงประมาณ1แผงค่ะนะคะแล้วก็อีก1แผงก็คือนั่นคือเรียบร้อยไม่ปวดท้องเมนส่วนใครที่ปวดท้องเมนก็โทรมาก่อนว่าคุณมีปัญหาอะไรกันแน่จะได้พูดคุยกันนะคะ
หนึ่งกล่อง ค่ะ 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 หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามชมกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ